เดี๋ยวครับมาแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหอยู่ในการแก๊ปมาแรงจริงๆ
จะไม่ยอมแพ้มึง
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ ผมสวยๆนี่เลยมาตลอดมาตลอด โอ้ยมาหลุด ครับผมเรียบร้อยครับเหยื่อจะขาดแล้วครับเหยื่อจะขาดแล้วครับ เก็บก่อนครับไอ้อ่า
ไปแล้วเหยื่อพัง
ของผมแม่งเบี้ยวเสียศูนย์เลยเนี่ยนี่เสียเสียศูนย์มันยังกินเลยคิดดู
นี่เสียนี่เสียศูนย์ผมมีตะเบ็ดอันเดียวนะเนี่ย
อ่ะเบ็ดหักด้วยโอ้
เออเบ็ดหักด้วยเนี่ยยังยังติดเลย
ต่อ
ดูจิบได้มามาโทษสวยเลย
ต่อ
ไอ้เหี้ยเท็กซัสซีกัดแล้วก็คายกัดแล้วก็คาย
อืม
ต่อ
กระดี่ยังคายเท็กซัสนี่ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ต่อ
มันไม่ได้คายมันมันเม้มมันเม้มไม่ไม่ไม่แม่น
น่าจะมากันหลาย ๆ คนนะ
โอ้โหครับโอ้โหกินเป็นบุฟเฟ่ต์เลยครับ โอ้ยไหลครับตีปั๊บกินตีปั๊บกินนะโอ้โหโอ้ยมันกินดีจริงๆนะครับ สีนี้
ยืนตีกันอยู่สองคน
เออโอ้ยหลุดโอ้ย
น้ำมัน
นี่ครับ
เราไปทำงานกันเลยนะ
ฮะเอาแล้ว
น้ำเดือดเฉย
น้ำ
ตอนตอน
นึกว่าตีกระพงน้ำเช้า
ตอนเช้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออนี่ครับ
นะแบมโทรยิกเลยนะแบม
นึกว่าตีกระพงน้ำเช้านะครับผม
เฮ้ย
ไม้ต่อไม้ฮะไม้ต่อไม้ผูกกระชังเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เองแบบแบบโอ้ยฮะไหลโอ้ใครใครโทรเมื่อกี้ใครโทรมาวะเนี่ย
แบมแน่เลย
โอ้ยโดนแล้วครับโอ้ยแต้มไหลครับ โดนแล้วครับกระดีกันแก๊ป
ลุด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 
เรียบร้อยครับ
อาดลุด
อารุณเออ
ครับ
ครับแต้มไหลโอ้แต้มไหล
โอ้โห เนี่ย
แต้มไหล
น้ำเดือดจัดเลยเนี่ยแล้วแล้วสันกดรัวๆเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยผมยังไม่ได้ปลดปลาเลยนะแบมโทรมาเนี่ยปลายังคาเบ็ดอยู่เลยเนี่ย
มา เอาผม โอ้ยยิงครับแอม
เนี่ย เนี่ย
โอ้ย
ยืนน้ำเดือดกันอยู่เนี่ย
ยืนน้ำด้วยกระพงซ้ำเช้า เอาหางขาดด้วย โถเหยื่อ
โอ้ไปเอาปลายางกันแก๊บกัดดีมากเลยนะแบม ใช่
ครับ นี่ผมยังไม่
ไซส์ดีครับไซส์โลไซส์โลไซส์ครึ่งโลเนี่ย
โอ้ยหางขาดไปแล้วว่ะ
โอ้ยนสันสี่ห้าตัวแล้ว
ครับ
น้ำมัมตรงน้ำมัมอ่ะ
มันมากัดใกล้ๆเลยครับ
ใช่
อืมมันอยู่ตรงนี้ปลาหลันอยู่เนี่ยหลัก
มาดิมามาเลย
เนี่ยมาดิไม่มีใครมีอยู่สามสี่คนเนี่ย
อัน วันนี้
อ๋อ
เอากัดกันเอง
เอา ครับนี่หางขาดแล้วด้วย เอ้าหางขาดก็ต้องตีต่อไป
เอาเอาแล้วอู้ไม่น่าหลุดเลยตรงเนี้ย
นี่เนี่ยอยู่หน้าเนี่ยมาเนี่ยจิบเลย
ตีเนี่ยตีเนี้ยตีออกไปนอก
เอ้ย
นี่ขนาด
เอ้ยกระชังหลุดซะละ
เอ่ออะไรนะตะเบ็ดหักเลยเนี่ย
เอา
เหลือตะเบ็ดสามทางอยู่ข้างหน้าเดียวเนี่ย
โอ้ไม่น่าเรียมากัน
จริงเนี่ย
โหน้ำเดือดตะแบมบอกเลย